แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 3 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เป็นการอัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลาง อัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนมิถุนายน 2566 มีการจ่ายอะไรบ้างนะคะล่าสุดนางสาวทิวาพร ผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ได้แจ้งถึงโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ว่าผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนมิถุนายน 2566 มีการเปลี่ยนแปลงมีการอัปเดตล่าสุดดังนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เริ่มกันที่ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ 1 มิถุนายน 2566 เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะ และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตน 27 เมษายนถึง 26 พฤษภาคม และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ 1 มิถุนายน 66 จะได้รับการทบทวนวงเงินซื้อสินค้า 2 เดือนนะคะ ก็คือเดือนเมษายนและพฤษภาคมจำนวน 600 บาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน คือเมษายนถึงมิถุนายน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ก็จะมีบขส.รถไฟขสมก.รถไฟฟ้า MRT BTS ARL นะคะทุกวันที่ 20 ของเดือนนะคะ 20 มิถุนายน โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน โดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยออมสิน ธกส.ภายใน 26 พฤษภาคม 66 นะคะ โดยตารางรายละเอียดการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะเหลือแค่ 2 วัน คือทุกวันที่ 1 ของเดือน วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อเดือน และวันที่ 20 ของเดือนเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนนะคะ ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟก็จะเป็นการจ่ายให้กับผู้รับบริการก็คือในส่วนของการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ถ้าใครใช้จ่ายน้ำไฟตามสิทธิ์ตามเกณฑ์ ก็จะได้รับส่วนลดโดยใบแจ้งหนี้จะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ถ้าใช้ตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ อัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนมิถุนายน 2566 อัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลางนะคะ